ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลา กลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมูแฮมไข่ดาวนมปังอันใหญ่ ไอ้หนุ่มที่ไอมันคอยเอาใจเอาใจโอ้โอ้ จีไอโกร ฮัลโหล say goodbye คุณหญิงคุณนายเสียดายนางร้องไห้โฮ จะหอบผ้าตามเขาไปก็กลัวโดนโห ต้องเดินเซโซเขาบังกะโลหาผัวคนไทย โอ้ยบอกแล้วบอกฟัง มีผัวฝรั่งเดียวมันก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากเป็นยี่แม่มแล้วต้องมานั่งเจ็บใจอีนางหน้ามนไปโดนบักให้ได้ผลที่ไอสมใจละเด ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่มปลาร้า กลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมันทิ้งแควนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม โอ้ยบอกแล้วบ่ฟัง มีผัวฝรั่งเดียวมันก็ทิ้งเจ้าไป โอ้ยอยากกินหมูแฮม อยากไปที่แม่มแล้วต้องมานั่งเจ็บใจนางหน้ามนไปโดนบักให้ได้ผัวที่ไอสมใจเลย ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา แม่แม่ปลาร้า กลับมาทำไมเล่าเธอ สมน้ำหน้าจังฝรั่งมันทิ้งแควนเธอ ไปนั่งขายเบอร์ตามบาร์กลับมาทำไม สิ่งนี้ก็กราบขอบคุณมากนะก็เป็นบทเพลงของพี่เต่าสายปัญญานะฮะ เพลงนี้ก็ดังเลยนะ รู้จักพี่เต่าดังทั่วประเทศเลยนะ เป็นเพลงดังในอดีตนะฮะก็กราบขอบคุณมากนะฮะ ผมก็กราบขออนุญาตนำบทเพลงของท่านมาขับขาน ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่นะขอบคุณมากครับ